เดลี่เมล สื่อเมืองผู้ดีเผย อัล อิตติฮัดทีมดังของลีกซาอุดิอาระเบียยื่นเม็ดเงินขอคว้าเอแดร์ซอนนายทวารทีมแมนซิตี้ไปร่วมทัพแล้ว หมายยกระดับขึ้นมาท้าทายกับ2ทีมยักษ์ร่วมลีก อัล อิตติฮัดตกเป็นข่าวสนใจเซ็นสัญญากับเอแดร์ซอนมาตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้ว และล่าสุดเมื่อ 26 พฤษภาคมเมลระบุว่า พวกเขาพร้อมดึงนายทวารทีมชาติบราซิลไปร่วมทีมในซีซั่นหน้าด้วยการเสนอเงินขอซื้อตัวเป็นจำนวน 25 ล้านปอนด์ สื่ออังกฤษระบุว่า อัล อิตติฮัดภายใต้การคุมทีมของมาเซโล กายาโดโค้ชอาร์เจนไตน์กระหายเสริมความแข็งแกร่งเอาไว้ต่อกรกับอัลฮิลาลและอัลนาเซอร์ในซีซั่นหน้า แต่ต้องแย่งตัวมือกาวทีมเรือใบสีฟ้ากับต้นสังกัดของคริสเตียโน ronaldo กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสเช่นกัน เนื่องจากพวกเขาพร้อมฉุดสตาร์ทีมชาติบราซิลไปเฝ้าเสาแทนดาวิด ออสปิน่าซึ่งจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ดีเป็นที่เชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่คิดเสียเอแดร์ซอนง่ายๆแม้เจ้าตัวจะตกเป็นข่าวหวังย้ายสโมสร ขณะที่ทีมเงินถังของเมืองผู้ดีมีสเตฟานออเตกาที่พร้อมเฝ้าตาข่ายแทนจอมหนึบวัย 30 ปีในช่วงที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรบาดเจ็บ หลังย้ายมาจากเบนฟิก้าในปี 2017 เอแดร์ซอนคว้าแชมป์กับแมนซิตี้ครบถ้วนแล้ว ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัย FA คัพ 2 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการลงสนาม 332 นัด ด้านอัล อิตติฮัดล่าสุดรั้งอันดับ 5 ของโปรลีก โดยพวกเขาจะลงเล่นเกมปิดซีซั่นในวันจันทร์นี้ด้วยการบุกไปเยือนอัลนาเซอร์ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ